คุณกำลังฟัง 101 Podcast เพราะความรู้เป็นเรื่องสนุก
101 In Focus เจาะไฮไลท์เด่นเศรษฐกิจสังคมการเมืองทั้งไทยและเทศ โดยกองบรรณาธิการ The101.world
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ 101 In Focus นะคะ โดยวันนี้ท่านผู้ฟังอยู่กับขิมพิมพ์ชนกพุกสุขค่ะ กองบรรณาธิการ The101 ค่ะ
แล้วก็อยู่กับผมนะครับ สมคิดพุทธศรีบรรณาธิการบริหาร The101.world ครับ
อ๋อไม่ได้เจอกันนานพี่จุงเป็นไงคะ
ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยดีครับ เพราะว่าฝุ่นเยอะ
ฝุ่นเยอะ
นะครับคือถ้าแบบค่าฝุ่นมันก็เตือนเนาะแต่ว่า ถ้ามีโอกาสได้ออกไปใช้ชีวิตอยู่กลางแจ้งจริงๆเนี่ยซึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแบบออกไปเดินออกกำลังกายอย่างเงี้ยครับ คือมันก็ได้ออกกำลังกายนะ แต่ว่าร่างกายแย่ลงเพราะฝุ่น
ปอด
ใช่
ปอดหายนะคะ
ครับก็เห็นแล้วก็โอเคเราก็ชนชั้นกลางอะเนาะคือก็มีทางเลือกระดับหนึ่งใช้รถยนต์ทำงานในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เราใช้ชีวิตสั้นๆก็แบบชั่วโมงสองชั่วโมงเรายังรู้สึกว่าแบบ
แย่เลยใช่ไหม
แย่ครับก็แบบมองไปก็เลยรู้ว่าแบบว่ามันมีคนที่ต้องอยู่
ลองนึกถึง เลือกไม่ได้
ในเมืองต้องเลือกไม่ได้จริงๆเนี่ยเช่นคนที่เขาขายของอยู่ริมฟุตบาทหรือว่า มอไซค์รับจ้างไรเดอร์ที่แบบต้องใช้ชีวิตในเมืองทั้งวันเนี่ยคือรู้สึกว่าแบบเมืองมันแย่จริงๆเมืองมันแย่จริงๆครับผม
โหดมาก วันนี้ขิมก็อยากชวนพี่จุงมาคุยเรื่องการปรับปรุงผังเมืองรวมกรุงเทพนะคะ คือ ที่ผ่านมาในช่วงปีใหม่ไล่มาจากมกราจนถึงกุมภาก็ยังเป็นประเด็นที่เขาคุยกันอยู่เนาะเพราะว่าเกิดการปรับปรุงผังเมืองเป็นแผนระยะยาวอะไรเงี้ย
ครับ
คือเราก็ยังไม่แน่ใจหรอกว่า รูปลักษณ์โฉมใหม่ของผังเมืองเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะว่าหลายคนก็อยากให้มันเป็นแบบพี่จุงเคยเห็นแบบพวกผังเมืองสวยๆในบาร์เซโลนาไหมสเปนที่เป็นกริด
มันจะเป็นบล็อกเลยอ่ะ
ใช่เป็นช่องเป็นกริดสวยๆเลยหรือแบบที่ปารีส
นะครับ ฮะ
ที่จะเป็นวงแหวนกระจายออกไปเป็นผังเมืองที่หลายคนรู้สึกว่าเนี่ยเป็นผังเมืองในฝันแล้วเราจะทำอย่างนั้นได้ไหมเพราะว่าเวลาพูดถึงกรุงเทพเราจะรู้สึกว่า
ใช่
เอ๊ะเรามีผังเมืองหรือเปล่าวะคือไม่ต้องพูดว่าผังเมืองดีไม่ดีนะเรามีหรือเปล่า
ครับแล้วประเด็นห
มีซอกซอยเยอะ
นึ่งที่คุยกันเยอะแล้วก็เถียงกันเยอะใช่ไหมเรื่องผังเมืองกับทุนใช่ไหมว่า
ใช่
คนก็จะออกมาวิจารณ์ว่าผังเมืองกรุงเทพเนี่ยเป็นผังเมืองที่ เอื้อในทุนเป็นผังเมืองของระบบทุนนิยมอะไรเงี้ย
คือมีจัดพื้นที่เพื่อให้เกิดการสร้างห้างสรรพสินค้าสร้างคอนโดมิเนียมหรือว่าสร้างพื้นที่ที่ทำให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยทางเศรษฐกิจนะคะเพราะว่าก็มีการจัดวางพื้นที่สีแดงหรือพื้นที่สำหรับส่งเสริมกิจกรรมเชิงพาณิชย์ต่างๆด้วยอะไรเงี้ยแล้วคนก็เลยรู้สึกอ้าวแล้วมนุษย์ล่ะคนตัวเล็กตัวน้อยอยู่ไหนกัน
คนอยู่ไหน ใช่ไหมครับ ก็อันนี้เลยเป็นที่มาว่า ขิมเนี่ยก็เลยไปคุยกับอาจารย์พรสันวิเชียรประดิษฐ์นะครับคณะสถาปัตย์ ภาควิชาผังเมืองคณะสถาปัตยกรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแต่ว่าก่อนที่จะคุยเรื่องผังเมืองเนี่ยจริงๆอยากชวนไป ย้อนดูงานในวันวันอยู่2ชิ้นนะครับที่พูดเรื่องเมืองก่อนครับ คือที่เราพูดมาทั้งหมดเรื่องผังเมืองเรื่องทุนเนี่ยมันมี concept ที่สำคัญมากๆที่เป็นใจกลางอยู่ตอนนี้เวลาพูดถึงเรื่องเมืองก็คือเรื่องความยุติธรรมหรือความเป็นธรรม
อืม
เนาะคือเสียงวิจารณ์หรือเสียงบ่นเนี่ยที่มีต่อเรื่องผังเมืองเนี่ยก็คือมันก็อยู่ตรงเนี้ยคือเรื่องความเป็นธรรมคนรู้สึกว่าเริ่มความเหลื่อมล้ำความไม่เป็นธรรมเนี่ยมันสูงขึ้นในเมืองใช่ไหมครับทีก็เลย อยากชวนย้อนไปอ่านบทความหนึ่งของเป็นบทสัมภาษณ์นะครับ คุณปานิชโพสีวังชัยเนี่ยไปสัมภาษณ์อาจารย์อภิวัฒน์รัตนวราหะ
อืม
นะครับเป็นผังเมืองจุฬาเหมือนกันนะครับ เรื่อง ไม่ว่าอยู่เมืองใหญ่หรืออยู่ป่าเราต่างมองหาความยุติธรรมหาคำตอบเรื่องเมืองยุติธรรมนะครับผมคิดว่าน่าสนใจมากเลยครับเพราะคำถามแรกๆเนี่ย เวลาเราคุยเรื่องเมืองเนี่ยมันเราย้อนกลับไปถามเลยว่าเมืองคืออะไร
อืม
ใช่ไหมครับซึ่งถ้าเป็นตามปกติแล้วว่าเมืองก็เป็นที่ที่คนมาอยู่ร่วมกัน
ชุมชน
ชุมชนนะครับหนาแน่นมีตึกสูงนะครับแต่ว่าอาจารย์อภิวัฒน์บอกว่าหลังๆเนี่ยเวลาศึกษาเรื่องเนี่ย concept มันเปลี่ยนเหมือนกันนะครับเพราะเวลาพูดถึงเมืองเนี่ยแต่ว่าพูดถึงวิถีชีวิตแบบเมือง
อืม
ครับซึ่งมีอยู่3อย่างนะครับคือวิธีการบริโภควิธีการผลิตแล้วก็ประสบการณ์ของความหลากหลายนะครับแต่ก่อนเวลาเราพูดเมืองเนี่ยก็คือมันคือคู่ตรงข้ามกับชนบท
โจทย์ใช่
ใช่ไหมครับ เวลาพูดถึงชนบทก็พูดถึงสังคมเกษตรกรรมแต่เมืองคือ พูดถึงบริการแล้วก็การผลิตแบบอุตสาหกรรมมันจะถูกแบ่งแบบนั้นใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้ concept เหล่านี้ถ้าจะใช้ concept เดิมมามองเนี่ยมันเปลี่ยนใช่ไหมครับเพราะตอนนี้วิธีการผลิตในเมืองกับในชนบทมันไม่เหมือนมันไม่ต่างกันใช่ไหมโดยเฉพาะถ้ามี
มันไม่ห่างกันมากถูกไหม
ดิจิตอลเข้าไปเนี่ยบางที สิ่งที่เราบริโภคเนี่ย อาจจะไม่ต่างกันเลยแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงว่าจะมีคนที่เคยอยู่ในเมืองจำนวนมากเนี่ยพอมีดิจิตอลแล้วเนี่ยก็กลับไปที่ชนบทด้วยนะครับฉะนั้น อย่างแรกเลยก็คือว่าเวลา concept เรื่องเมืองเนี่ยมันไม่ใช่จำกัดอยู่ในพื้นที่เชิงกายภาพอีกต่อไปนะครับแล้วก็มีงานอีกชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นอาจารย์อภิวัฒน์พูดเหมือนกันนะครับแต่ว่าอยู่ในงานคนละชิ้น
เป็นงานเสวนาเนาะ
เป็นงานเสวนานะครับอยู่ในงานที่เผยแพร่ในวันวันครับชื่อไปด้วยกันไปได้ไกลตีโจทย์เมืองยุคใหม่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
อ๋อใครคิดชื่อเรื่องนี้อะ
ครับผม
<laughs> เก่งจริง
ครับ คือ อาจารย์อภิวัฒน์ตั้งโจทย์น่าสนใจมากนะครับคืออาจารย์บอกว่าถ้าจะจัดการเมืองเนี่ย เราจะต้องเข้าไปดูว่าเรานิยามความเป็นเมืองผ่านทรัพยากรได้ไหม
ๆอืม
นะครับเพราะถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในเมืองนะครับแต่ทรัพยากรจำนวนมากที่เมืองใช้เนี่ย ถูกดึงออกมาจากชนบทหรือว่าที่ที่ไม่ใช่เมือง
อืม
นะครับ น้ำอากาศดินหินทรายสมมติว่าถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ยน้ำอากาศดินหินทรายที่ใช้ก่อสร้างในกรุงเทพเนี่ยมันมาจากที่อื่น หรือว่าเมืองเนี่ย เราบริโภคสร้างขยะใช่ไหมครับแล้วก็ส่งออกขยะ ออกไปที่อื่นที่ไม่ใช่เมือง ครับคือในแง่นี้ถ้ามองจากกรอบของทรัพยากรเนี่ย เมืองเนี่ยมันไม่ใช่แค่พื้นที่เชิงกายภาพแน่ๆแต่มัน รวมไปถึง พื้นที่อื่นๆที่ไม่ใช่เมืองด้วยแต่เมืองเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับอาจารย์บอกว่าไม่ว่าจะมองจาก นิยามผ่านวิธีการผลิตการบริโภคนะครับหรือว่าจะมองจาก แง่มุมทรัพยากรเนี่ยเมืองมันแผ่ไปทั้งโลกแล้วนะครับฉะนั้น การจัดการเมืองเนี่ยมันเลยต้องคำนึงถึงมิติที่มันหลากหลายมากขึ้นแต่ก่อนเวลาทำงานเรื่องเมืองเนี่ยก็ประสิทธิภาพเป็นหลักใช่ไหมคนมาอยู่รวมกันเยอะๆสร้างระบบขนส่งขึ้นมา
ให้คนมันเดินทางสะดวกเนาะเน้นแค่นั้น
เดินสะดวก เมืองมีอันนี้ถ้าใครเรียน ผังเมืองพื้นฐานก็จะรู้กันว่าเมืองก็จะมี การประหยัดจากขนาดใช่ไหมครับคนมาอยู่รวมกันในตึกตึกเดียวเดินท่อแอร์ท่อน้ำแบบเดียวกันหมดใช้คนใช้เป็นพันคนเนี่ยประหยัดนะครับแต่ว่าตอนนี้โจทย์เรื่องเมืองไม่ใช่เรื่องประสิทธิภาพอย่างเดียวแล้วแต่เป็นโจทย์เรื่องความเป็นธรรมด้วย
อืม อืม อืม
ซึ่งก็จะโยงไปกับ เรื่องผังเมืองที่เดี๋ยวเราคงจะได้คุยกันต่อไป นะครับกลับมาที่ เรื่อง ความเป็นธรรมหรือความยุติธรรมเนี่ยครับอาจารย์อภิวัฒน์นะครับก็นิยามถึงแล้วเมืองที่ดีเนี่ยจะเป็นต้องเป็นเมืองที่ยุติธรรมไหมนะครับอาจารย์คิดว่าบอกว่า เอาจาก concept ก่อนก็
อืม
มันต้องใช่แน่ๆใช่ไหมครับแต่ว่าคำว่าเมืองที่ดีกับคำว่าเมืองที่ยุติธรรมเนี่ยมันเป็นนามธรรมทั้งคู่
เออมันนึกภาพยังไงนะเราคิดภาพตรงกันหรือเปล่าถูกไหม
ครับฉะนั้นต้องเข้าไปดู2อย่างนะครับที่อาจารย์บอกก็คือว่า ความยุติธรรมในการจัดสรรทรัพยากร แล้วก็ความยุติธรรมในเชิงกระบวนการเพื่อตัดสินใจ นะครับคือความยุติธรรมในการจัดสรรทรัพยากรก็ตรงตัวคือดูที่ผลลัพธ์เลยครับว่าผลลัพธ์จัดสรรออกมาแล้วเนี่ยโอเคไหมนะครับความยุติธรรมหรือความเป็นธรรมเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า ต้องแบ่งแล้วมันเท่ากันหมดใช่ไหมครับแต่ว่าถามว่าแบ่งแล้วมันแฟร์ไหมคนยอมรับได้ไหมใช่ไหมครับเพราะคนเนี่ยมีส่วนในการสร้างสรรค์หรือมีส่วนในการลงแรงเนี่ยไม่เท่ากันแต่ผลตอบแทนออกมาเนี่ย ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเท่ากันแต่ว่ากระจายออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นธรรมไหมมันทำให้คนรู้สึกว่าแบบโอเคไหมนะครับอันนี้คือประเด็นแรกนะครับ ส่วนที่2ที่มีความสำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องความยุติธรรมในเชิงกระบวนการเพื่อตัดสินใจนะครับพูดง่ายว่าเรามีส่วนร่วมหรือเปล่าใช่ไหมครับการตัดสินใจว่าจะใช้ทรัพยากรไปทำอะไรบางอย่างเนี่ยเรามีส่วนในการแบบ
อืม
ตัดสินใจด้วยไหมถึงแม้ว่าเราจะเป็น คนที่อาจจะอยู่ในส่วนที่ได้น้อยใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามีส่วนในกระบวนการตัดสินใจแล้วเราเห็นว่าแบบกระบวนการ แบบนี้เนี่ยเราคิดว่ามันพอไปได้เนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันเป็นธรรมหรือยุติธรรมนะครับนี่เป็น2 concept หลักๆที่อาจารย์อภิวัฒน์เนี่ยพยายามแบบปูพื้นฐานให้ฟังนะครับก่อนที่ผมก็เลยหยิบมาคุยให้ฟังเบื้องต้นนะครับก่อนที่จะไปคุยเรื่องผังเมืองซึ่งเป็น หลักใหญ่ใจความที่อยากจะคุยกันวันนี้
เมื่อกี้พี่จุงพูดถึงว่าวิธีนิยามเมืองของเมื่อก่อนกับสมัยใหม่ไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหมนี่คือระยะเวลาแบบสัก10-20 ปีแล้วกันเนาะเวลาเราพูดถึงคำว่าเมืองอ่ะ
อืม
คำว่าผังเมืองก็เหมือนกันคือขิมถามอาจารย์พรสันว่าเฮ้ยผังเมืองที่ดีหน้าตามเป็นแบบไหนผังเมืองนี้อุดมคติเลยอ่ะเขาบอกไม่มี
อืม
คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆที่สมมติเราย้อนกลับไปยุคโบราณยุคกรีก
ครับ
ผังเมืองที่ดีคือผังเมืองที่คุณมีกำแพงใหญ่ๆสูงๆเพื่อกันข้าศึกเข้ามาถูกไหม
อืม
สมมุติถอยกลับมาอีกผังเมืองยุคกลางก็ได้พี่จุงสมมติฝรั่งเศสอะไรเงี้ยผังเมืองที่ดีคือผังเมืองที่ทำให้คุณสะอาด มีสุขอนามัยที่ดีคือสิ่งปฏิกูลใดๆไปอยู่ไหลรวมอยู่ที่เดียวกันหมดที่จัดการง่ายๆคนไม่
อืม
โรคนู่นโรคนี้ตายกันตั้งแต่ก่อนได้เติบโตใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ถอยกลับมาอีก ผังเมืองที่ดีในยุคนึงยุค modern และมันคือยุคที่พี่จุงพูดก็คือยุคที่ทำไงก็ได้ให้คนมาเดินทางสะดวก
อืม
ถอยกลับมาอีกตอนเนี้ยผังเมืองที่ดีคือผังเมืองหน้าตาที่พูดถึงเรื่องความเท่าเทียม
ครับ
พูดถึงความยั่งยืน
อืม
ไอ้กำแพงอะไรนี่ไม่มีอยู่จริงแล้วนะ
อืม
ดังนั้นมันก็จะกลับไปพูดเรื่องว่าผังเมืองที่ดีมันจึงไม่
ไม่มีสูตรสำเร็จ
ใช่มันขยับไปเรื่อยๆแล้วก็อย่างที่ขิมแล้วขิมยกตัวอย่างว่าอ้าวแล้วผังเมืองที่เราเห็นสวยๆในบาร์เซโลนา เขาบอกมันก็มีปัญหานะคือมันสวยแต่ว่าไอ้ที่พี่จุงบอกว่าเป็นบล็อกเป็น grid อ่ะมันทำให้รถติด
อืม
คือเลี่ยงไม่ได้เลยเขาบอกถ้าไปบาร์เซโลนานี่คุณต้องเดินอ่ะ
ครับ
หรือถ้าเป็นปารีสเงี้ยก็จะสวยมากวิวสวยมากแต่ไม่มี sense of direction คือหลงแน่ๆเข้าไปอยู่ในวงเวียนนั้นน่ะดังนั้นคำว่าผังเมืองอ่ะเขาจึงบอกว่ามันคล้ายๆแบบ
อืม
depend ว่ามันคุณอยู่ที่ไหนด้วยนะสมมติในไทยในกรุงเทพเงี้ยผังเมืองเมื่อก่อนเขาเล่าว่าประเด็นของการสร้างเมืองเมื่อก่อนคือเราตัดถนนปุ๊บเส้นใหญ่อะนะเราหมู่บ้านจัดสรรซึ่งก็คือทุนรูปแบบนึงการลงทุนรูปแบบนึงก็จะไปสร้างตามถนนน่ะเพราะว่ามันเจริญ
อืม ครับ
สร้างปุ๊บแล้วคุณจะทำไงให้แบบคนเข้าไปใช้ในนั้นก็จะมีน้ำไฟสว่างทางสะดวกปุ๊บปุ๊บเข้ามาคุณก็ต้องสร้างถนนย่อยเข้าไปอีกและไอ้ถนนย่อยนั้นน่ะเมื่อหมู่บ้านโตเขาก็สร้างถนนย่อยๆๆเป็นตอกเป็นซอยแล้วในนั้นก็จะกลายเป็นเขาวงกตเป็น super block ที่แบบกลายเป็นลาดพร้าวอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันเลสเซอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ แล้วกลายเป็นซอย ครับ ฮะ ครับ
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเมื่อก่อนมัน work เว้ยไอ้ฟังก์ชันแบบนี้มัน work แต่เมื่อมันผ่านมา10-20 ปีอ่ะมันไม่ work แล้ว
อืม
มันก็เกิดเป็นสิ่งที่ขิมถามเข้าไปว่า ผังเมืองกรุงเทพไม่มีอยู่จริงหรอกเพราะมันเละแบบนั้นมันไม่ได้เละเมื่อก่อนมันไม่ได้เละแบบนี้ไงมันเพิ่งมาเละเมื่อคนมันเข้าไปอยู่แบบระเบิดมากอ่ะแล้วก็ถนนก็สร้างไม่ทันพอจะขยับขยายก็ต้องเกิดการไล่ที่คนเดือดร้อนอะไรเงี้ยคือมันมีคนบาดเจ็บจากการพยายามปรับเปลี่ยนผังเมืองเป็นระยะระยะมันเลยเกิดการโต้เถียงขึ้นมาเนาะอ่ะ
อืม ครับ อืม
ทีนี้มาถึงประเด็นเรื่องทุน อย่างเมื่อก่อนน่ะเราถามเขาว่า คือเวลาเราพูดเรื่องทุนน่ะพี่จุงเราจะรู้สึกว่ามันเป็นความ modern มากเลยเนาะ
ครับ
แบบมันควรจะเข้ามาในยุคนั้นยุคนี้แน่เลยจริงๆเขาบอกว่า มีมาตั้งแต่ยุครัชกาลที่5 ก็คือซึ่งไม่ใช่ทุนแบบหน้าตา modern แบบที่เราจินตนาการหรอกแต่จะเป็น
ทุนการค้าทุนจีน
ทุนจีน เข้ามา คือเข้ามาสร้างห้องแถวสร้างพื้นที่ต่างๆนานาแล้วก็แน่นอนก็มีการตัดถนนซึ่งก็จะเป็นถนนโซนที่ขิมเคยบอกว่ามันสวยจังเลยอ่ะแบบย่านดุสิตย่านเก่าๆเยาวราชอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันสร้างได้ในยุคนึงทีนี้แล้วเขาก็เลยชวนคุยว่าการวางผังเมืองหรือว่าการวางพัฒนาแผนพัฒนาพื้นที่ที่ต้องอาศัยทุนในการพัฒนาเนี่ยในยุค modern หลังยุคร.5มาแล้วเข้ายุคแบบยุคใหม่แล้วอ่ะมันก็มีการพยายามแต่ว่าเราไม่ใช้รัฐเบ็ดเสร็จเราใช้ระบบตลาดนำจะให้รัฐมาทำการเคหะแห่งชาติคือสร้างบ้านให้ทุกคนก็ไม่ได้คือเขายกตัวอย่างว่าสิงคโปร์ทำได้เพราะประเทศมันเล็กมากอ่ะแล้วเขาบอกว่ามันจะพูดว่าลงศูนย์ก็ไม่เชิงพี่จุงแต่ว่าพอมันเล็กอ่ะมันสามารถเบ็ดเสร็จจัดม้วนเดียวจบนึกออกไหมแต่ไทยอะทำอย่างนั้นไม่ได้
เล็ก ครับ
ขิมเข้าใจว่าสิงคโปร์น่าจะเล็กเหมือนภูเก็ตบ้านเราไหม
ใช่เล็กเล็กเหมือนภูเก็ตแล้วก็มีประชากรน้อยกว่ากรุงเทพ
หรอ
ใช่ครับประชากร สิงคโปร์เนี่ยน่าอยู่ที่ประมาณสัก3 ล้านคนเท่านั้นเองแต่กรุงเทพเนี่ยมีประชากรตามสำเนาเนี่ยประมาณ5-6 ล้านใช่ไหมครับแล้วก็
ยังไม่นับชาว
ประชากรแฝงเนี่ยรวมกันเขาว่าถึง10 11 ล้านคนอะไรเงี้ยครับ
เป็นประชากรแฝงนะคะ
ครับก็จริงๆที่ขิมเล่ามาเนี่ยครับจริงๆก็อยากจะชวนดูนะครับท่านผู้ฟังคนไหนถ้ามีมือถือหรือว่าอยู่ใกล้คอมอ่ะอยากให้ลองเปิดดูว่า มองกรุงเทพจากมุมข้างสูงเนี่ยกรุงเทพเนี่ยมันเหมือนปลาดาวเขาบอก
อืมอืม
ก็คือเราจะเห็นถนนเส้นหลักๆใช่ไหมครับที่ตัดออกนู่นตัดอย่างเช่น วิภาวดีรังสิตเนี่ยก็ตัดเหมือนจะยาวไปถึงสระบุรีเลยครับสุขุมวิทก็ตัดออกไปจนถึงแบบ ภาคตะวันออกชลบุรีใช่ไหมครับแล้วก็มีทางสายใต้อย่างเงี้ยครับคือกรุงเทพเนี่ย
มันมีถนนใหญ่
จะมีถนนที่ใหญ่ๆมากๆเนี่ย ถ้าไปแล้วเมืองเนี่ยก็จะกระจายออกไปตามขอบถนนแบบที่ขิมบอกแล้วก็
เขาบอกว่ามันเป็นการพัฒนาแบบริบบิ้นนะพี่จุงใช้คำนี้เลยคือว่าเอาถนนใหญ่ไปก่อนแล้วเมืองจะไปสร้างปะตามนำซึ่งมัน work ในยุคนึงแหละเนาะ
ครับมัน work ในยุคหนึ่งคือต้องเข้าใจว่า จริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีที่ดินเยอะถ้าเทียบกับจำนวนประชากรใช่ไหมครับฉะนั้นเวลาที่ขยายเมืองเนี่ยก็จะขยายไปเนี่ยก็ใช้ถนนขยายขยายขยายออกไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่เพียงแต่ว่า อย่างที่ขิมเล่าให้ฟังแล้วก็อาจารย์พรสันได้ชี้ประเด็นว่าแบบว่ามันเคย work ในยุคหนึ่งอ่ะเพราะแต่ก่อนกรุงเทพมันก็ไม่ใหญ่ใช่ไหมขยายออกไปมันก็ยังไม่ไกลใช่ไหมครับแต่ว่า พอมันใช้วิธีแบบเดิมมาเรื่อยๆเนี่ยเราไม่เคยเปลี่ยนเลยเนี่ยพอไซส์มันเปลี่ยนสเกลมันเปลี่ยนเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นปัญหาขึ้นมานะครับจนทุกวันนี้เราใช้วิธีการขยายเมืองแบบที่ขิมบอกเนี่ยอันนี้จะเริ่มต้นเมื่อสัก50ปีที่ผ่านมาก็คือช่วงแผนพัฒนาเศรษฐกิจ
ใช่แล้วก็เขาบอกว่า ช่วงที่ทุกคนเหมือนว่า modern นั่นแหละพี่จุงก็คือยุค
ครับ
boomer เนาะ
ฮะ
สมมุติคุณมีบ้านอยู่แบบ out of nowhere เลยไกลมากไกลปืนเที่ยงเลยแต่คุณมีงานที่ทำในเมืองคือสมมุติอยู่สยามคุณสามารถขับรถมาทำงานได้ไปเช้าเย็นกลับนึกออกไหมแล้วมีเพราะมีถนนแล้วไง
ครับ ฮะ มันมีถนนแล้วใช่
ทีนี้กระทั่งว่าเมืองกระดันไปกระจุกอยู่ที่เดียว คนเราก็จะมีสภาพแบบที่เราเป็นนะพี่จุงคือแบบก็ต้องเดินทางแล้วติดมาทำงานปึ๊บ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 ไปเรื่อยๆถูกไหม
ครับ
แล้ว ไอการขยายพื้นที่ต่างๆไปรองรับประชากรที่มันแห่เข้ามาทำงานกระจุกอยู่ที่เดียวเนี่ยมันไม่ทันดังนั้น อาจารย์พอสันจึงบอกว่า คุณโทษผังเมืองอย่างเดียวคือคุณโทษผังเมืองก็โทษได้แต่มันไม่ครบเพราะว่าที่สุดแล้วเราก็ต้องไปพูดเรื่องวิธีที่รัฐจัดการประชากรหรือการกระจายให้งานไปอยู่ที่อื่น
กระจายทรัพยากรใช่
กระจายทรัพยากรไปยังจุดอื่นๆของประเทศด้วยอ่ะ
ครับ ซึ่ง อันนี้ก็เป็นประเด็นที่อาจารย์อภิวัฒน์ได้ชี้ไว้เหมือนกันน่าสนใจมากคืออาจารย์อภิวัฒน์เนี่ยทำวิจัยเรื่องอนาคตคนเมือง 4.0 ก็คือทำนายว่าในอีก 20 ปีข้างหน้าเนี่ยชีวิตคนเมืองจะเป็นยังไงนะครับคือเนื่องจากว่าอาจารย์บอกว่า อนาคตเนี่ยเราจะมีความเป็นคนเมืองใช่ไหมครับเนื่องจากด้วยวิถีชีวิตเรื่องเทคโนโลยีดิจิตอลจะทำให้เรากลายเป็นคนเมืองวิธีการผลิตวิธีการบริโภครวมถึงทรัพยากรครับฉะนั้น อนาคตเนี่ยมันจะไม่ใช่โจทย์ระหว่างเมืองกับชนบทแบบที่ผ่านมานะครับแต่จะเป็นความเหลื่อมล้ำนะครับจะเป็นเมืองที่ขยายตัว กับเมืองที่หดตัว นั่นคืออาจารย์บอกว่า65% ของประชากรประเทศไทยเนี่ยอาศัยอยู่ในเมืองที่หดตัว นะครับ แต่ว่างบประมาณส่วนมากเนี่ย จะถูกทุ่มไปให้กับการแก้ปัญหาในเมืองที่ ขยายตัวนะครับดังนั้นความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันก็เริ่มมาแล้วว่าแบบว่าเอา คนอยู่เยอะแต่ว่าทรัพยากรน้อยแต่ที่ที่คนอยู่น้อยกว่าแต่ว่า ทรัพยากรเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้อาจารย์บอกว่าจริงๆนี้ไม่ใช่ปัญหาแค่เฉพาะในเมืองไทยนะครับแต่เป็นโจทย์ที่ทุกประเทศในโลกต้องเจอนะครับแต่อาจารย์ชี้ประเด็นอีกประเด็นนึงน่าสนใจคือเวลาเราทำแผนใช่ไหมครับเนี่ยมันมักจะเริ่มต้นจากการทำวิจัยบางอย่าง
ใช่
ใช่ไหมครับการทำผังเมืองมันก็มีงานวิจัยแต่ว่าจริงว่าความเหลื่อมล้ำระหว่างเมืองเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่การเลือกเมืองเพื่อทำวิจัยแล้ว นะครับเพราะว่า เวลานักวิจัยหรือนักวิชาการเนี่ยก็คิดว่าเมืองสำคัญเพราะมีงานวิจัยเยอะนะครับเช่นตอนนี้ถ้าเราลองดูเชียงใหม่เนี่ยงานวิจัยเพียบทีนี้เพราะเราเชื่อว่าพอมีงานวิจัยนโยบายก็จะตามไปนะครับในขณะที่เมืองจำนวนมากเนี่ยที่เป็นเมืองที่ มีแนวโน้มจะหดตัวเนี่ย เช่นกำแพงเพชร นะนึกไม่ออกเลยจะมีใครทำงานวิจัยเกี่ยวกับกำแพงเพชรบ้าง
นครสวรรค์นะมียัง มันเกิดหนู
คุณขิมเป็นคนนครสวรรค์นะครับ
ค่ะ
ครับหรือเมืองพูดง่ายๆว่าคือมันกระจุกตัวแล้วก็เหลื่อมล้ำเนี่ยไม่ใช่แค่ระดับผังเมืองนะ
มาตั้งแต่งานวิจัยแล้ว
มันตั้งแต่แบบต้นน้ำก็คือเรื่องวิธีคิดหรือว่าเรื่องไอเดียรวมถึงเรื่องการทำวิจัยนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ก็คือเนี่ยครับว่าจะทำยังไงให้เปิดโอกาสให้ เมืองอื่นที่ไม่ใช่เมืองที่ขยายตัวไม่แน่นอนว่ากรุงเทพเป็นภาพที่ชัดที่สุดใช่ไหมครับแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยก็มีเมืองอื่นๆเนี่ยที่พูดแบบเชียงใหม่
ขอนแก่นนะโคราชเลย
ขอนแก่นหาดใหญ่ก็คือเมืองหลักๆที่เราคุ้นเคยกันอยู่นะครับทำยังไงให้ เมืองเหล่านี้ไม่ เดินรอยตามกรุงเทพใช่ไหมแล้วทำยังไง
ใช่ใช่
ให้งานให้คนเนี่ยมันกระจายออกไปนะครับโดยเฉพาะในมองในคอนเซปต์ว่าเมืองเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมันไม่ได้ถูกผูกติดเรื่องกายภาพอย่างเดียวมันมีโอกาสอยู่ที่จะการเมืองให้โอกาสมันกระจายออกไปได้นะครับ
อาจารย์พรสันเขาชี้ประเด็นว่าในแง่ความเป็นธรรมอ่ะ เขาเสียดายที่กรุงเทพยังไม่สามารถบรรจุเรื่องความเป็นธรรมลงไปใน นโยบายในผังได้ชัดเจนขนาดนั้นเช่น พื้นที่บางแห่งอย่างพวกพื้นที่รับน้ำย่านชานเมืองที่เป็นพื้นที่เกษตรเนี่ย เรามักจะบอกกันว่าเมืองอ่ะควรจะมีพื้นที่เกษตรไว้บ้างอนุรักษ์ไว้บ้างนึกออกไหมให้มีพื้นที่รับน้ำอะไรใดๆก็ตามไม่ใช่ให้มีแต่แบบตึกมีแต่คอนโดมิเนียมไม่งั้นจะเอื้อแต่ทุนถูกไหม
ครับ
นี่ไงแต่พอมี
อืม
การเว้นการอนุรักษ์พื้นที่เกษตรอ่ะคำถามคือเอาแล้วชาวบ้านตรงนั้นคิดยังไงอ่ะ
อืม
เวลาคุณบอกว่าไม่ต้องไปสร้างคอนโดไม่ต้องไปสร้างอะไรใหญ่ๆใหม่ๆหรอกอนุรักษ์พื้นที่ตรงนี้ไว้เถอะคำถามคือ คนที่ต้องอยู่ตรงนั้นน่ะเขามองประเด็นนี้ยังไง ความเป็นธรรมของรัฐความเป็นธรรมของคนจัดผังกับชาวบ้านน่ะอยู่คู่กันได้ไหมคือมันไม่ใช่แค่การบอกว่าทำเถอะแล้วมันจะจบไงมันต้องอาศัยการคุยการ คอมโพรไมซ์การหาที่อยู่ตรงกลางวินวินทั้งสองฝ่ายด้วยเนาะอันนี้ก็คือความเป็นธรรมในรูปแบบหนึ่งที่อาจารย์เขาเสนอ
ครับก็จริงๆจากทั้งสองคนนะครับแล้วผมคิดว่าไม่ใช่แค่ทั้งสองคนนี้นะครับถ้าเราอ่านงานของอาจารย์พิษที่อันนี้เขียนลงมติชนนะครับก็เขียนเรื่องผังเมืองกับทุนเนี่ยก็จะเห็นว่า เวลาตีโจทย์เรื่องผังเมืองกับทุนหรือว่าความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันไม่ใช่การปฏิเสธทุนใช่ไหมครับ
เพราะอาจารย์พรสันเขาย้ำว่า ทุนเสนอความเห็นได้แต่ไม่ควรชี้นำเพราะถึงที่สุดเราก็ต้องพูดกันตรงๆอะว่าทุนมันมีส่วนจำเป็นในการสร้างผังเมือง
ใช่ ครับ แต่โจทย์ก็คือว่าเนี่ยจะกำกับทิศทางของทุน ยังไงนะครับเพราะถ้าทุนเนี่ยถ้าใช้เป็นเนี่ย ก็เกิดประโยชน์นะครับก็คือเพราะงั้น ก็มีคุณูปการแล้วก็มีพลังเยอะในการขับเคลื่อนเมืองนะครับก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอันนี้เป็นหัวใจของเมืองเลยนะครับแต่ว่าประเด็นก็คือว่า แล้วทำยังไงล่ะเราถึงจะกำกับทุนได้แล้วก็ให้คนอยู่ในสมการด้วยอย่างที่ขิมได้พูดไปเมื่อช่วงต้นใช่ไหมครับผมก็สำหรับงานเรื่องผังเมืองนะครับจริงๆวันๆเนี่ยก็ทำเรื่องเมืองและผังเมืองเนี่ยอยู่หลายชิ้นนะครับชิ้นที่เราพูดถึงวันนี้ก็อยากจะแปะลิงก์ไว้ให้อ่านกันข้างล่างนะครับโดยเฉพาะงานของที่ขิมไปสัมภาษณ์อาจารย์พรสันเนี่ยคืออยากชวนให้ไปอ่านกันจริงๆนะครับเพราะว่าคิดว่าเป็นประเด็นที่ร่วมสมัยแล้วก็เชื่อเถอะว่าเราจะเถียงกันเรื่องนี้กันไปอี
อีกนาน
กหลายปีนะครับคือเพราะว่าในด้านหนึ่งเนี่ย ในแง่ไอเดียหรือว่าวิธีคิดในการทำผังเมืองที่บนกระดาษเนี่ย มันอาจจะไม่ยากมากใช่ไหมครับแต่ว่าความยากคือในเชิง concept ในเชิงทฤษฎีเนี่ยเมื่อเอาไปทำจริงได้เป็นไงยังไงยังต้องได้คุยกันอีกเยอะนะครับก็ใครสนใจก็อยากให้ลองชวนไปอ่านครับ
เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะในบทความแล้วกันเนาะแนบไปกับ
ลิงก์นี้นะครับของ
ได้โอเค
ครับผม
สัปดาห์นี้ประมาณนี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ 101 In Focus นะคะสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ